โรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา ตำบลปากเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 กระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการรัตนาภรณ์ สถิรพันธ์ และท่านรองผู้อำนวยการปทิตานาตโนด โรงเรียนมีครูทั้งหมด 22 คน มีนักเรียน 356 คน ในการขับเคลื่อนกลยุทธ์มีผู้นำกลยุทธ์ดังต่อไปนี้ ผู้นำกลยุทธ์ที่ 1 นางรัตนาภรณ์ สถิรพันธ์ ผู้นำกลยุทธ์ที่ 2 นางสาวอชิรยาแย้มทับ ผู้นำกลยุทธ์ที่ 3 นางสาวศิริลักษณ์ ชมแค และนางสาวศศิพิมลวิภาตพันธ์ ผู้นำกลยุทธ์ที่ 4 นางสาวปทิตานาตโนด และนางสาวเดือนเพ็ญคำวง โดยมีแนวทางการพัฒนาการดำเนินงานดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 พัฒนาองค์กรให้พร้อมบริการ จุดเน้นที่ 1 Resource Office โรงเรียนของเรามีการจัดภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน แหล่งเรียนรู้ ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ โรงอาหาร ห้องน้ำ ห้องพิเศษต่างๆ ให้มีความสะอาดร่มรื่น มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม ถูกสุขลักษณะ ปลอดภัย เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน อีกทั้งยังมีการส่งเสริมให้คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม เช่น กิจกรรมปลูกต้นไม้ ทำความสะอาดโรงเรียน วัด ที่สาธารณะร่วมกัน จุดเน้นที่ 2 Safety Office โรงเรียนของเรามีการแต่งตั้งคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้ปฏิบัติหน้าที่เวรรักษาความปลอดภัยของโรงเรียนในช่วงสถานการณ์โควิด โดยจัดทำสื่อบริการให้ความรู้ประจำจุดต่างๆ พร้อมทั้งให้ความรู้แก่นักเรียน เว้นระยะห่างของการจัดการเรียนการสอน และการเว้นระยะห่างในการรับประทานอาหารของนักเรียน มีมาตรการเตรียมความพร้อมป้องกันการเกิดอัคคีภัย มีการป้องกันการเกิดเหตุการณ์ อันก่อให้เกิดอันตรายและความเสียหายของสถานศึกษา โดยมีโครงการติดตั้งกล้องวงจรปิด ตามจุดของอาคารรอบบริเวณสถานศึกษา นอกจากนี้ยังได้มีการติดต่อประสานงานกับเทศบาลนครปากเกร็ด ให้เข้ามาดำเนินการฉีดพ่นทำความสะอาด ฆ่าเชื้อภายในสถานศึกษาเป็นระยะระยะ รวมไปถึงส่งเสริมสนับสนุน ให้บุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมอบรมหลักสูตร การลดความเสี่ยงภัยพิบัติธรรมชาติ และการปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอีกด้วย จุดเน้นที่ 3 5 หน่วยงานสร้างสรรค์ 1 โรงเรียน โรงเรียนของเราได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานภายนอกหลายหน่วยงาน เช่น 1. ด้านสุขภาพผู้เรียน การฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จากเทศบาลนครปากเกร็ด การฉีดวัคซีนนักเรียนจากเทศบาลนครปากเกร็ด การตรวจสุขภาพฟันนักเรียนจากเทศบาลนครปากเกร็ด การได้รับเจลแอลกอฮอล์จากการเข้าร่วมโครงการ Connect ED จากบริษัท CPO จำกัดมหาชน 2. ด้านคุณภาพชีวิต การมอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากบริษัทเจริญแมเนจเมนต์จำกัด การได้รับความช่วยเหลือด้านทุนการศึกษาจากบริษัท SB Furniture House จำกัด ได้รับผลไม้ อาหาร และน้ำดื่มจากผู้ปกครองนักเรียน 3. ด้านการเรียนการสอน การได้รับสื่อการเรียนการสอนภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จากมูลนิธิใบไม้ปันสุข การได้รับจอทีวีและบริการติดตั้ง จากห้างหุ้นส่วนสามัญ Advanced Hardware and Education และกลุ่มคริสเตียนมาอบรมจัด One Day English Station ให้นักเรียน 4. ด้านกีฬาและยาเสพติด โรงเรียนได้รับบริจาคอุปกรณ์กีฬาจากคณะศิษย์เก่า ได้รับความร่วมมือจากร้อยตำรวจตรีชนะพลสร้อยตะคุ มาเป็นครูแด ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดแก่นักเรียน เป็นต้น จุดเน้นที่ 4 โอกาสทางการศึกษา มีแนวทางในการดำเนินงานดังนี้ โรงเรียนมีข้อมูลสำมะโนประชากรวัยเรียน เด็กที่มีอายุย่างเข้าปีที่ 7 ในเขตบริการของโรงเรียน เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลของนักเรียน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนักเรียนระดับโรงเรียน พร้อมทั้งติดตั้งป้ายรับนักเรียนไว้ บริเวณหน้าโรงเรียนทุกปีการศึกษา เพื่อเปิดให้นักเรียนทุกคนมีโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน มีการประชาสัมพันธ์ แนะแนวทางการศึกษาต่อให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อสร้างเจตคติที่ดีต่อการเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนของเรายังมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ใช้เป็นแนวทางที่จะปฏิบัติต่อนักเรียน ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียน ให้มีความสมบูรณ์พร้อมอย่างเป็นองค์รวม ทั้งด้านร่างกายสติปัญญา ความรู้ความสามารถ คุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนให้มีทักษะในการดำรงชีวิต และส่งผลดีต่อคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 กลยุทธ์ที่ 2 พัฒนาครูและบุคลากรเพื่อการปฏิบัติงาน จุดเน้นที่ 5 5 เรื่องประเทืองปัญญา ท่านผู้อำนวยการรัตนาภรณ์ สถิรพันธ์ ได้ทำการชี้แจงให้ครูและบุคลากรต้องพัฒนาตนเองอย่างน้อย 5 เรื่องต่อปีการศึกษา โดยมีการพัฒนาอย่างเป็นระบบ และใช้เวลาในการพัฒนาแต่ละเรื่องไม่น้อยกว่า 6 ชั่วโมง และช่วยส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาตนเองของครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้วยวิธีการที่หลากหลาย จุดเน้นที่ 6 1 คน 1 ปี 1 นวัตกรรม ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนส่งเสริม สนับสนุน เน้นให้คุณครูทำวิจัยในชั้นเรียน โครงงานหรือสร้างนวัตกรรมแบบฝึกเสริมทักษะ บทเรียนสำเร็จรูป ชุดการสอน จัดตั้งกลุ่ม PLC ตามความถนัดของคุณครู ซึ่งทางคณะครูของโรงเรียนเรานั้น ได้ทำวิจัยในชั้นเรียน จัดทำ PLC เพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหาของนักเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 จุดเน้นที่ 7 ครูมืออาชีพรางวัลเสมาทอง แม้ว่าทางโรงเรียนของเราจะไม่มีคุณครูเข้ารับรางวัลเสมาทอง แต่คณะครูของเรามีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ตลอดปีการศึกษา โดยมีแผนการพัฒนาตนเอง และดำเนินการตามแผนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ความต้องการ องค์ความรู้ใหม่ หรือตามนโยบาย หรือแผนกลยุทธ์ของโรงเรียน โดยนำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน จัดทำโครงการส่งเสริมศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา สู่ครูมืออาชีพ จนสามารถทำให้โรงเรียนของเราได้รับรางวัลเช่น ผ่านการประเมินโครงการคุณธรรมนำสู่โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School สู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน ปี 2563 ได้รับรางวัลโรงเรียนรักการอ่าน ในโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 นางสาวศิริลักษณ์ชมแค และนางสาวสุมนรัตน์ พผาเล็กน้อย ได้รับรางวัลประเภท ครูผู้สอนดีเด่น ประจำปี 2564 รวมไปถึงการส่งเสริมให้คณะครูจำนวน 12 ท่าน ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติตน เนื่องในวันครูแห่งชาติ พ.ศ.
2564 จุดเน้นที่ 8 คุณธรรมศีลธรรมนำการศึกษา มีการจัดกิจกรรมคุณธรรมนำความรู้ โดยมุ่งพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรมแก่ครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน ได้แก่ การสนับสนุนให้นำหลักธรรมตามหลักศาสนาที่ตนนับถือ และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต ประพฤติปฏิบัติตนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มี 8 ประการได้แก่ รักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และจิตสาธารณะ โดยมีโครงการที่เราจัดทำขึ้นดังต่อไปนี้ 1. โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ 2. โครงการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในโรงเรียน 3. โครงการศาสตร์พระราชากับการปลูกผักไฮโดรโปนิก 4. โครงการวันสำคัญ 5. โครงการโรงเรียนคุณธรรม ซึ่งแต่ละโครงการนั้นมีวัตถุประสงค์คล้ายๆกันคือ มุ่งเน้นให้ตระหนักรู้ เข้าใจ และมีกระบวนการคิดอย่างมีเหตุผล ซึมซับคุณค่าแห่งคุณงามความดี อย่างเป็นธรรมชาติ สร้างความรู้สึกผิดชอบชั่วดี และภูมิใจในการทำความดี กลยุทธ์ที่ 3 พัฒนาวิชาการเพื่อการเรียนรู้ จุดเน้นที่ 9 ICT เพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดทำโครงการเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และสอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ของโรงเรียนดังนี้ 1. โครงการปรับปรุงซ่อมแซมคอมพิวเตอร์และระบบอินเทอร์เน็ตของโรงเรียน 2. โครงการพัฒนาทักษะกระบวนการทางเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ 3. โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้วยสื่อการเรียนจอสมาร์ททีวี เพื่อให้ผู้เรียนมีสิทธิ์ได้รับการพัฒนาขีดความสามารถ ในการใช้เทคโนโลยีให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ มีทักษะเพียงพอที่จะใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาบุคลากรในโรงเรียนทุกคน ให้มีทักษะ มีความเข้าใจ และใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สามารถใช้โปรแกรมพื้นฐาน ใช้อินเทอร์เน็ต ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ อันจะเป็นการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เพื่อให้พัฒนานักเรียนตามศักยภาพ และเรียนได้อย่างมีความสุข ส่งเสริมให้ครูผู้สอน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่ใช้เทคโนโลยี เพื่อการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ นอกจากนี้ ครูยังสามารถสร้างสื่อหรือนำโปรแกรมคอมพิวเตอร์มาช่วยในการเรียนรู้ที่เรียกว่าแพลตฟอร์มการเรียนรู้ หรือโปรแกรมบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI ทำหน้าที่เป็นสื่อการสอนอีกด้วย จุดเน้นที่ 10 พัฒนากระบวนการเรียนรู้ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ศึกษาค้นคว้าและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เป็น Active Learning สอดแทรกทักษะกระบวนการคิดตามโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา โดยให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง พร้อมทั้งสนับสนุนงบประมาณในการจัดทำสื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีการจัดการเรียนการสอนแบบสเต็มศึกษา และมีผลงานของนักเรียนที่เกิดจากกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบสเต็มศึกษา และมีการติดตามประเมินผลการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดจากการวัดผล ประเมินผลตามมาตรฐานที่ 3 ด้านคุณภาพผู้เรียน ซึ่งสอดคล้องกับการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา จุดเน้นที่ 11 พัฒนาการอ่านการเขียน โรงเรียนมีการจัดทำแผนงาน โครงการที่ส่งเสริมการอ่านเขียน และส่งเสริมนิสัยรักการอ่านไว้ในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน มีคำสั่งมอบหมายให้ครูประจำชั้นแต่ละชั้นเรียน รับผิดชอบกิจกรรมพัฒนาการอ่านเขียนของนักเรียนที่รับผิดชอบทุกระดับชั้น และจัดทำกิจกรรมหลากหลาย ที่ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน พัฒนาให้ผู้เรียน อ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง อ่านเป็นเขียนเป็น ด้วยกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมหนังสือที่ฉันชอบ เป็นกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านพัฒนาผู้เรียน ให้มีทักษะการอ่าน การเขียน เพิ่มขึ้นโดยให้นักเรียนได้อ่านหนังสือที่หลากหลาย ตามความสนใจ แล้วเลือกเรื่องที่ประทับใจมาเขียนถ่ายทอด ด้วยภาษาของตนเอง พร้อมบอกเหตุผล และวาดภาพประกอบ กิจกรรมตะกร้าหนังสือเคลื่อนที่ เป็นกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ที่ให้นักเรียนได้สามารถเลือกหนังสือที่ตนต้องการอ่าน ใส่ตะกร้าและนำไปอ่านที่ห้องเรียน ในช่วงพักกลางวันหรือเวลาว่าง โดยนักเรียนสามารถมาเปลี่ยนตะกร้าหนังสือได้ เมื่ออ่านครบเล่มในตะกร้า กิจกรรมเล่านิทานให้น้องฟัง เป็นกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โดยให้นักเรียนที่อาสาได้เลือกหนังสือนิทานจากห้องสมุดนำมาอ่านให้น้องๆฟังในตอนพักกลางวัน นักเรียนจะมีการพัฒนาการอ่าน ทำให้อ่านหนังสือได้คล่องขึ้น โดยเมื่ออ่านจบจะมีการถามตอบคำถามจากเรื่องที่ฟัง กิจกรรมทำหนังสือเล่มเล็ก เป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาทักษะการเขียน โดยนักเรียนสามารถเขียนถ่ายทอดเรื่องราวตามจินตนาการ และองค์ความรู้ของตนเอง ผ่านเรื่องราวนำมาประกอบเป็นรูปเล่ม วาดภาพประกอบตรงตามเนื้อเรื่องที่แต่งขึ้น กิจกรรมเสียงตามสาย อ่านหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เป็นกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ที่ให้นักเรียนได้ออกมาอ่านเรื่อง จากหนังสือสารานุกรมไทย โดยเลือกเรื่องที่มีความน่าสนใจ มาอ่านในตอนเช้า นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้จัดทำการประเมินผลและรายงานผลการพัฒนาการอ่าน การเขียนของนักเรียนทุกระดับชั้นดังนี้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ร้อยละของนักเรียนที่อ่านออกเขียนได้ คิดเป็นร้อยละ 87.36 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ร้อยละของนักเรียนที่อ่านคล่องเขียนคล่องได้ คิดเป็นร้อยละ 95.58 จุดเน้นที่ 12 ห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนมีแนวทางในการดำเนินงานดังนี้ 1. ผู้บริหารและคณะครูมีการประชุมเพื่อรับทราบนโยบาย และแนวทางการขับเคลื่อนจุดเน้นที่ 12 ห้องเรียนคุณภาพ 2. ผู้บริหารและครูได้ประชุมรับทราบนโยบายการนิเทศภายใน โดยทราบเป้าหมาย แนวทางการจัดห้องเรียน และการนิเทศของครูผู้สอน โดยมีโครงการคำสั่งปฏิบัติหน้าที่ และดำเนินการปฏิบัติ สรุปผลการปฏิบัติ 3. ครูออกแบบแผนการสอนตามตัวชี้วัด และมีกลวิธีหลากหลายรูปแบบ ทั้งรูปแบบเรียนในห้องเรียน และสามารถสอนออนไลน์ได้ โดยมีฝ่ายวิชาการและผู้บริหาร เป็นผู้ประเมินการส่งแผนการสอน 4. ครูผู้สอนได้นำปัญหาของผู้เรียนตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ครูสอน มาเลือกทำวิจัยตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และรายงานผลการทำวิจัยในชั้นเรียนปีการศึกษาละ1เรื่อง 5. ครูนำปัญหาที่พบในการสอนนักเรียน ในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ที่ตนสอน เมื่อพบสภาพปัญหา ครูได้บันทึกการสอนและนำปัญหาที่พบมาแก้ไขในแต่ละชั่วโมง โดยมีการออกแบบการสอนที่หลากหลายให้เด็กได้ฝึกฝน 6. ครูเปิดสื่อการเรียนรู้จากโทรทัศน์ที่สามารถรับสัญญาณเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ เพื่อประกอบการเรียนการสอน 7. การสอนซ่อมเสริมในแต่ละรายวิชา 8. ครูมีการประชาสัมพันธ์ โดยการรวบรวมภาพการเรียนการสอนทางไกล ผ่านการรายงานของผู้ปกครองมาทาง LINE แอปพลิเคชัน แล้วรวบรวมภาพรายงานการเรียนทำเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 9. ครูจัดห้องเรียนโดยนำสื่อการเรียนรู้ที่สำคัญ ตกแต่งห้องเรียนให้สวยงาม โดยเน้นระบบความสะอาดและปลอดภัย ตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 10. ครูมีการเยี่ยมบ้านนักเรียน และรายงานผลบันทึกเยี่ยมบ้านในแต่ละชั้นเรียน กลยุทธ์ที่ 4 พัฒนาคุณภาพสู่มาตรฐานความเป็นเลิศ จุดเน้นที่ 13 พัฒนาโรงเรียนสู่ความเป็นเลิศแบบก้าวกระโดด ทางโรงเรียนมีการดำเนินงานในจุดเน้นที่ 13 ดังนี้ 1. จัดตั้งโครงการได้แก่ โครงการพัฒนาความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการกีฬาสู่ความเป็นเลิศ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ O-NET NT โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 7 กลุ่มสาระ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางวิชาภาษาอังกฤษ โครงการห้องสมุดมีชีวิต โครงการโรงเรียนปลอดขยะ 2. ดำเนินตามวัตถุประสงค์ของโครงการ เช่น ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันในกิจกรรมการแข่งขันต่างๆ โดยเน้นการแข่งขันภายนอกโรงเรียน โรงเรียนเข้าร่วมประกวดต่างๆ ที่เขตพื้นที่จัดประกวด พัฒนากระบวนการเรียนการสอนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ O-NET NT การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 8 กลุ่มสาระ 3. ผลสำเร็จของโครงการดังนี้ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขัน Ultimate Flying Disc กีฬาจานร่อนเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันจานร่อน มหกรรมกีฬาเกษตรกำแพงแสน ประจำปี 2563 ระดับประถมศึกษาตอนปลาย ได้รับยกย่องเป็นโรงเรียนรักการอ่านระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับยกย่องเป็นโรงเรียนปลอดขยะระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลชมเชยลำดับที่ 5 โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School รางวัลพัฒนาผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนมีผลการพัฒนาผลสัมฤทธิ์โดยรวมเฉลี่ยของปีการศึกษา 2563 เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา 2562 เท่ากับ 0.30 จุดเน้นที่ 14 สร้างจุดขายที่แตกต่าง โรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา สร้างจุดขายที่แตกต่าง เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของโรงเรียน ให้มีจุดเด่นในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่เป็นเอกลักษณ์สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา เป็นที่ยอมรับของบุคคลต่างๆ และชุมชน เพื่อพัฒนาเยาวชนของชาติ ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทางร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ คุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรม ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข จุดเน้นที่ 15 ดำรงคุณภาพอย่างยั่งยืน เป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียน มีการจัดระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น แข่งขันได้ในระดับสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย มีกระบวนการบริหาร และการจัดการเรียนการสอนตามปกติของสถานศึกษา ที่มีการวางแผนกิจกรรมการประเมินผล และติดตามตรวจสอบคุณภาพ ที่เป็นระบบสะท้อนถึงความมีคุณภาพ จุดเน้นที่ 16 SBM School Based Management การบริหารจัดการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน โดยมีแนวทางในการดำเนินงานดังนี้ 1. การจัดทำแผนกลยุทธ์ระยะ 4 ปี ปี 2563 ถึง 2566 2. การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 3. การจัดรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR ที่เน้นหลักการมีส่วนร่วมในการจัดทำไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา เข้ามามีส่วนร่วมที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อโรงเรียน ในนามของโรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงาน 4 กลยุทธ์ 16 จุดเน้น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ทุกท่านเป็นอย่างสูง คำแนะนำจากท่าน ทางโรงเรียนจะนำไปพัฒนา แก้ไขปรับปรุง ต่อยอด เพื่อยกระดับในการขับเคลื่อนการดำเนินงานในแต่ละกลยุทธ์ ให้เกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผลต่อการพัฒนาคุณภาพ ในการจัดการศึกษาของโรงเรียนต่อไปในอนาคต ขอขอบพระคุณค่ะ